วันนี้ได้มีโอกาสประกอบเครื่องนะครับ Honda นะสกูปปี้นะครับ เดี๋ยวประกอบจะเสร็จแล้วแหละ แต่นึกได้ว่ายังไม่เคยถ่ายสกูปปี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้ง mark นะครับรถสกูปปี้กันเนาะ สำหรับ mark นะครับรถฮอนตระกูล Honda นะครับ จะใช้เป็นตัว T นะครับ T แล้วก็ขีดนะครับ จะมีตัว F แล้วก็ขีดนะครับ ตัว T นี่ใช้ในการตั้ง mark คือลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ ขีดแล้วก็ตัว T นะครับ จะมีขีดขีดนี้นะครับ ตัว F นี้ใช้ไม่ได้นะครับ ขีดตัว T ตัวนี้ แล้วก็จะมาชนกับนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยครับ ขีดตรงกลางนี้นะครับ ที่สามเหลี่ยมนี้นะครับ ที่ผมได้ mark ไว้นี่นะ อ่า ต้องขยับขีดตัว T มาชนกับตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นจังหวะที่ลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ ของตระกูล Honda นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องหมุนนะครับ อ่ะ หมุนเลย ขยับให้มันอยู่จังหวะลูกสูบขึ้นสูงสุดเนาะ อ่า นี่นะครับ ขีดตัว T ตรงกับสามเหลี่ยมนะครับ อ่า สามเหลี่ยมขยับไปนิดนึง อ่า อย่างนี้นะครับ นี่คือจังหวะลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับผม ตั้งตรงนี้ให้ตรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเนาะ mark นะครับสำหรับฝั่งโซ่ราวลิ้นนะครับ ฝั่งโซ่ราวลิ้นนี้จะมีขีดนะครับสองขีดนะครับ ให้มันขนานกับฝาสูบนะครับ เวลาเราดูเราก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงอย่างนี้นะครับ ขีดบนกับขีดล่างขนานกับฝาสูบนะครับ แล้วก็จุดตายเลยนะครับ จุดนี้นะครับ จะต้องอยู่หันมาด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่จุดกลับหลังนี้ไม่ได้นะครับ จุดต้องอยู่ด้านหน้านะครับ ถึงแม้เส้นจะตรงแต่ถ้าจุดอยู่ด้านหลังนี่คือเราใส่ผิดนะครับ ระบบการทำงานผิดพลาดแน่นอน อืม แล้วก็ อืม พอ mark ตรงนะครับ เราก็ย้อนกลับมาดูอีกทีนึงครับ ต้องอยู่นะครับ ห้ามเคลื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเคลื่อนนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ นี้ห้ามขยับเลยนะครับ ถ้าสองจุดนี้ตรงไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ รับประกันนะ วิธีการตั้งวาล์วนะครับสกูปปี้นะครับ จะใช้อยู่ ศูนย์จุดหก นะครับ ทั้ง ไอ ดี และ ไอ เสียเลยนะครับ อ่า ดู mark ก่อนทุกครั้งนะครับ mark ตรงๆด้วยนะครับ ก่อนตั้งเนาะ ขอแทรกนิดนึงนะครับ feeler gauge นะครับ อ่า มันจะมีบนกับล่างนะครับ เวลาเราตั้งวาล์วให้เราดูตัวล่างนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตร นะครับ น่าจะมิลมิลนะ อ่า จะใช้ตัวล่างนะครับ ตัวบนไม่ได้ดูนะครับ อ่า ให้ดูตัวล่างนะครับ เป็นหลักนะ